คุณนายมาเก็บดอกไม้นะคะ
Smell good, Mommy. You want some flower too? You want some too?
ไม่เอาค่ะ ขอบคุณค่ะ
Huh. Uh. Oh no.
ลมแรงอะสิ
What flower doing? What flower doing? What flower doing, Mommy?
ตรงนู้นมีอีกเยอะเลยพิชา
Huh?
ตรงนู้นมีเยอะเลยเห็นปะ
<laughs> My devil. What? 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 What?
โดอ่ะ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 
This one?
เดี๋ยวคัน เมื่อวานทำก็คันไปทิ้งแล้ว เก็บได้แต่อย่า อย่าเป่า ไม่เอาลูก
No.
เอา
Itchy?
อืมเมื่อวานทำพิชชา เอาสีม่วงดีกว่าพิชชา สีม่วงสวยกว่า
I don't want purple.
อ่ะสีขาวนี่อ่ะ อันนี้อ่ะ อันเล็กดอกเล็กๆอ่ะ
This one?
อือ
No, no, that's itchy.
แล้วจะเอายังไงล่ะเนี่ย เอาไปไหนละ อันนั้นไง นั่นไง เห็นไหมสีขาวนั่นน่ะ อันเล็กๆนั่นน่ะ พอแล้วมั้ง
One hand. One hand, Mommy. Mommy.
You have to protect yourself พิชชา.